ฐานะผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขครับ วันนี้ผม ในนามของ อุตสาหกรรมนะครับประกันภัยแล้วก็ทางด้านของหน่วยงานกำกับดูแลนะครับสำนักงานกปภก็ร่วมกับทั้งในส่วนของสมาคมประกันชีวิตไทยนะครับแล้วก็บริษัทประกันวินาศภัย ของประเทศไทยนะครับ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ ยี่สิบบริษัทนะครับ เราได้ มาเพื่อแสดง ความห่วงใยนะครับ ต่อ ในส่วนของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งนำโดยท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ดูแลพี่น้องประชาชน จากภัยซึ่ง เป็นภัยที่ทุกคน ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลนะครับ เรื่องของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็ได้ติดตามข่าวคราวระมัดระวังปฏิบัติตาม คำแนะนำของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดนะครับแล้วก็ชื่นชมการทำงานของท่าน รองนายกท่านรัฐมนตรีนะครับตลอดจน ทางด้านบุคลากร ภายใต้สังกัดของกระทรวงสาธารณสุขและบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ในส่วนที่ข่าวคราวที่เราได้ทราบมาแต่ละวันเนี่ย เราก็คิดว่า ในภาคอุตสาหกรรมประกันภัยไทยรวมทั้งในส่วนของหน่วยงานกำกับดูแลก็คงจะไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งดูดายได้นะครับในศักยภาพของเราเนี่ยก็คือเราจะทำยังไงให้ ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์หรือบุคลากรที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการเยียวยาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยมีความอุ่นใจมากที่สุดนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งสามารถทำได้ก็คือ ได้ ใช้ในส่วนของระบบประกันภัยมาช่วยในการบริหารความเสี่ยงในโอกาสที่อาจจะติดเชื้อ ซึ่งผมก็เชื่อว่าจากการบริหารจัดการเนี่ย น่าจะมีความมั่นใจ นะครับในหลายระดับในหลายระดับว่าบุคลากรที่ทำงานเกี่ยวกับ ที่บริหารจัดการเกี่ยวกับ การจัดการเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยก็จะปลอดภัย แต่หากว่ามันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาจะได้สามารถที่จะใช้ ผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ยมาช่วยบริหารความเสี่ยง ในส่วนของสำนักงานกปภ.ก็ร่วมกับ ภาคอุตสาหกรรมประกันภัยไทย ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะคุ้มครอง โรคกรณีโรคติดเชื้อที่เกิดจากไวรัสโคโรนา ก็เลยประชุมหารือกัน แล้วก็เห็นตรงกันว่าเราควรที่จะมีส่วนในการผนึกกำลังกัน แล้วก็ช่วยเหลือทางด้านกระทรวงสาธารณสุขในบทบาทของเรา ตามกรอบที่เราสามารถจะทำได้ณขณะนี้นะครับ ก็เลยเชิญทาง ภาคอุตสาหกรรมประกันภัยไทยนะครับ ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งวันนี้ก็มีทั้งท่านนายกประกันชีวิตไทยนะครับ คุณนุสรานะครับ แล้วก็ทางท่านนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับ คุณอานนท์นะครับ แล้วก็ผู้บริหาร ซี อี โอ นะฮะ พี่เสือจาก ทิพยะหลายๆท่านนะครับ จากหลายๆบริษัท มาร่วมกัน แล้วเราคิดคิดว่า เรานำเอาผลิตภัณฑ์ ประกันภัย ซึ่งจะ เยียวยากรณีที่มีเกิด เจ็บป่วยจากไวรัสโคโรนามามอบให้นะครับ โดยแต่ละคนก็ลงขันกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ในส่วนคปภ.ก็เข้าไปจอยเขาด้วย เราก็ผมก็นำเงินจากสวัสดิการของสำนักงานคปภ.เนี่ยมาแล้วก็มาซื้อประกันนะครับ แล้วก็รวบรวมกันได้ จำนวน เจ็ดหมื่น ฉบับนะครับ ซึ่งถ้าหากป่วยแล้วเนี่ยวงเงินรวมคุ้มครองเนี่ย จะเป็นเงิน สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ โดยเงื่อนไขก็คือว่า ถ้าหากว่าเจ็บป่วยเจอตรวจพบเป็นไวรัสโคโรนาก็จะได้รับเงินเยียวยา ห้าหมื่น บาททันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราอยากจะมา เรียน ท่าน รองนายกท่านรัฐมนตรีนะครับ <coughs> สำหรับบริษัทที่ เข้ามาร่วมกับเรานอกจากในส่วนของสมาคมประกันชีวิตไทยแล้วเนี่ยก็จะมี ยี่สิบ บริษัทก็มีกรุงเทพประกันภัยทิพยประกันภัยวิริยะประกันภัยไทยไพบูลย์ประกันภัยสินมั่นคงประกันภัยประกันภัยไทยวิวัฒน์โตเกียวมารินประกันภัยเอเชียประกันภัยเทเวศประกันภัยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสินทรัพย์ประกันภัยธนชาติประกันภัยไทยประกันภัยแปซิฟิกครอสประกันสุขภาพบริษัทนิวอินเดียแอชชัวรันสาขาประเทศไทย ฟอลคอนประกันภัยมิตซุยซูมิโตโมอินชัวรันประเทศไทยกลุ่มบริษัท เอ ไอ จี ประเทศไทยกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยและอาคเนย์ประกันภัยนะครับอันนี้ก็จะมอบ ประกันภัยกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์แล้วแต่ตามดุลพินิจของท่านจำนวน เจ็ดหมื่น ฉบับ เบี้ยประกันจำนวน เจ็ด ล้านบาทนะครับ โดยมีวงเงินคุ้มครองรวมทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองนี้จะให้ความคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและที่เกี่ยวข้อง โดยมีระยะเวลาคุ้มครองตั้งแต่วันแจ้งรายชื่อถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรณีเจ็บป่วยด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคติดเชื้อนะครับโควิด สิบเก้า บริษัทผู้รับประกันภัยก็จะจ่ายตามความคุ้มครองทันทีที่ตรวจพบจำนวน ห้าหมื่น บาทต่อคนนะครับ อันนี้ก็ก็ กราบเรียนท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีเพื่อโปรดทราบนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ก็อยากจะ เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณ ทางทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ไม่อยากให้ท่านท้อถอย อยากให้สิ่งที่ท่านทำมา ผมเชื่อว่า เป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาที่มันเป็นโรคระบาดทั่วโลก มันไม่ใช่เกิดเพราะประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยนั้นเรามีระบบบริหารจัดการที่ดีภายใต้การนำของรัฐบาล ภายใต้การนำของท่าน เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถที่จะร่วมกันบูรณาการกัน แล้วก็ข้ามพ้นวิกฤตอันนี้ครับ กราบขอบคุณครับ
ครับเรียนท่าน เลขาธิการสำนักงานคปภ.นะครับท่านนายกสมาคมประกันภัยท่านนุสรา และครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านผู้บริหาร บริษัทประกันภัยที่มีจิตศรัทธา ที่ห่วงใยในประชาชนชาวไทย และเจ้าหน้าที่ของ ราชการที่กำลังต่อสู้กับ ไวรัสโคโรนาอยู่นะครับ วันนี้ต้องถือว่าเป็น วันที่เป็นมงคลสำหรับพวกผมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค ท่านเห็นไหมครับเนี่ยหน้าท่านอธิบดีรีดมาแล้วนะครับนะครับรีดมาแล้ว ยังรีดไม่พอเลยครับช่วงนี้เราทำงานหนักกันจริงๆนะครับแล้วก็ เอ่อ เรา ทราบดีว่า ภารกิจในการที่จะ ต่อสู้รับมือกับโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย ยัง ทอดยาวไปอีกระยะหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ ทำทุกอย่างสุดความสามารถในการที่จะทำให้โรคนี้ แพร่กระจาย ในประเทศไปติดต่อยัง ประชาชน ให้น้อยที่สุดนะครับ เราคงไม่กล้าบอกว่าจะไม่มีการแพร่กระจายเลยเพราะว่า นี่คือโรคระบาดอยากจะกราบเรียนทุกท่านให้เข้าใจว่า นี่คือคำเขาถึงใช้คำว่าโรคระบาด เพราะมันมีการระบาด และในปัจจุบันนี้มันก็ หนัก ถูกจัด จัด ความความ จัดลำดับแล้วว่ามันคือโรคระบาด ทั่วโลก แพนเดมิก นะครับ ก็คือกระจายไปทั่วโลก แต่อย่างไรก็ตาม ระบบการสาธารณสุข ของประเทศไทย นะครับ จนถึงวินาทีนี้ก็ยังสามารถที่จะ รับมือ กับการระบาดในประเทศของเราเนี่ย ได้อย่าง เต็มที่นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า ประเทศไทยในช่วงแรกๆเนี่ยเรา ถูกจัดลำดับให้เป็น ประเทศที่มีความอันตราย มีความเสี่ยงต่อการระบาดเนี่ยลำดับสอง รองจากประเทศจีน วันนี้เราหลุดลำดับสิบห้าแล้ว นะครับ เอ่อ แต่ว่า ไม่ว่าจะเราจะอยู่ตรงลำดับไหนก็ตาม ก็ไม่ได้มีความสำคัญเพียงแต่มันเป็นตัวชี้วัด ซึ่งเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าวิธีการระบบที่เราได้ทำ เอ่อ การ เอ่อ ควบคุมโรคระบาดเนี่ยมันมี ประสิทธิภาพระดับไหนนะครับ แต่เราไม่ได้ชื่นชมหรือดีใจ เราอยากจะอยู่อันดับบ๊วยสุดเลย หรือเราเราอยากสิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือไม่ต้องมีการจัดลำดับก็คือไม่ให้มันมีโรคระบาดนี้นะครับ แต่ว่า มันมันก็เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เอ่อ ช่วงนี้ มันก็จะมีประเด็น ผีน้อยนะครับ แรงงาน จากประเทศเกาหลีที่จะต้องเดินทางกลับมาในประเทศไทย นี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่อีกโจทย์หนึ่งซึ่ง เราจะต้องรับมือกับมัน ผีน้อยมีจำนวน หลายหมื่นหรือเกือบเกือบแสนคน ตอนนี้ถือว่าท่านยังไม่ได้มอบกรมธรรม์ให้ผมนะครับ ท่านเปลี่ยนใจได้นะครับ แต่ว่าที่พูดเล่น คือ เราก็ต้องรับมือ ท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้ท่านมีความกังวลมาก ท่านให้สัมภาษณ์เลยว่าเรื่องอื่นๆ เป็นเรื่องรอง การเมืองไม่ต้องพูดถึงเลย ปรับคอรอมอไม่ต้องพูดถึง นะครับ ท่านจะใช้เวลา ในการ มาช่วยประเทศ ช่วย แก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยให้มากที่สุด ท่าน ต้องยอมรับว่าท่านท่านท่านยอมลงมาเป็นเป็นเป็น เป็นผู้ ผู้ที่มอบนโยบายนะครับ ในทางปฏิบัตินะในทางกฎหมายเนี่ยผมก็ยังต้องรับผิดชอบนะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ท่าน กรุณาสละ เวลาสละ ไอ้ สละตัวท่านเนี่ยมา คลุกอยู่กับพวกเราในการทำงาน ซึ่งก็เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ สิ่งที่ผม อยากจะกราบเรียนทุกท่านในที่นี้ในฐานะที่ท่านได้ มีความกรุณา มีความเมตตาพวกเรานะครับ ท่านได้มอบกรมธรรม์ ถึง เจ็ดหมื่น กรมธรรม์นะครับ ยอดกรมธรรม์จะเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะครับ มันไม่สำคัญ สำคัญคือท่านได้มี ความรู้สึกร่วม แล้วก็เห็นใจ นะครับ ผู้ปฏิบัติงาน ผมก็ต้อง ต้อง ต้องขอขอบพระคุณในนามรัฐบาลนะครับ นี่เป็นกำลังใจ ที่จะทำให้เห็นว่าเมืองไทยนั้น เวลามีวิกฤตการณ์อะไรต่างๆ คนไทยไม่เคยทอดทิ้งกัน ไม่ว่าจะอยู่ภาคส่วนไหน นี่คือสิ่งที่เป็นขวัญและกำลังใจ เป็น แมสเสจ ที่จะบอกไปถึง ประชาชนชาวไทยทุกคน แล้วก็คนทั่วโลกว่าพวกเราไม่ทิ้งกันนะครับ จำนวนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ทำเมื่อกี้ผมได้หารือกับทางท่าน เลขาธิการนะครับ ในห้องทำงานว่า ตอนนี้เนี่ยเรามีการบูรณาการกันทุกภาคส่วน ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุข ไม่ใช่เฉพาะแพทย์และพยาบาล เพราะว่า เราต้องใช้เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร ฝ่ายปกครองในอำเภออะไรต่างๆ ซึ่งจะต้องไปสัมผัสกับผู้ป่วย แต่ผมก็ให้คำยืนยันกับท่านเลขาธิการว่า เราจะไม่ใช้ policy ของท่านฟุ่มเฟือยแน่นอนนะครับ ทุกคนที่ไปทำงาน ในเรื่อง ที่จะต้องไปสัมผัสผู้ป่วย จะต้องได้รับการเทรน ได้รับการแนะแนะนำแนะแนวความรู้ต่างๆ ที่จะเอาตัวเองออกห่างจากการติดเชื้อได้มากที่สุด ท่านรองปลัดยงยศท่านเป็นแพทย์ ท่านยังบอกผมว่า เอ่อ โอกาสที่จะ จะ เจ้าที่สาธารณสุขจะติดเชื้อจาก การไปให้การดูแลรักษาพยาบาลเนี่ยไม่มากนะครับ ก็ หวังว่า ขอให้คำความคิดของท่านเนี่ยเป็นจริง ซึ่งมันก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับ เอ่อ ขอให้ทุกท่านได้ได้สบายใจ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เสริมกำลังใจเสริม เอ่อความเชื่อมั่นของตัวเอง แต่ว่าไปแล้วผมก็ไม่อยากไปบอกเขาหรอกว่าป่วยเถอะได้ ห้าหมื่น บาท มันไม่ไม่ใช่ ให้ ห้าล้านบาทเขาก็ไม่เอานะครับ ขอสิ่งที่เขาสำคัญก็คือเขาไม่ป่วย แต่ถ้าป่วยเขายังมีกำลังใจมีอะไรที่เอ่อคอยคอยเป็น เอ่อ ทำให้ความกดดันต่างๆเขาลดน้อยลง ซึ่งแต่ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพลังของท่านที่ท่านได้รวมตัวกันมาช่วยเหลือรัฐบาลในช่วงนี้นะครับ เอ่อ ผมก็ต้องขออนุญาต ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับท่านเลขาธิการท่าน ผู้บริหาร ทุกท่านท่านนายกสมาคมซึ่ง รู้จักกันดีอยู่แล้วในห้องนี้รู้จักกันดีหลายคนท่านนายกสมาคมนี่ <laughs> รู้จักกันประมาณ สี่สิบ ปีเองนะครับนะครับแล้วก็รุ่นพ่ออีกประมาณห้าสิบปีนะครับรู้จักกันเกือบร้อยปีแล้วนะครับสองครอบครัวนี้แล้วก็อีกหลายๆท่านก็ ต้องต้องขอบพระคุณจริงๆแล้ว เราก็หวังว่า จะทำให้กรมธรรม์ของท่านนี่เป็นกระดาษเปล่าหลังจากหมดเวลานะครับ ไม่อยากใช้ นะครับไม่อยากใช้และพยายามจะไม่ใช้จะพยายามจะ ทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ของเราให้มากที่สุด มีความหมายมากๆครับเพราะว่า เงิน ห้าหมื่น บาทสำหรับผู้ปฏิบัติการซึ่ง ระดับตั้งแต่ นะครับถ้าเป็นทหารก็ตั้งแต่พลทหาร นายสิบชั้นประทวน นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ตั้งแต่ระดับ ผู้ช่วยปลัดอำเภอคือเป็น ซี สอง ซี สาม เนี่ยที่เขาจะต้องไปให้การดูแลพี่น้องประชาชน ที่ อาจจะเข้าข่ายเฝ้าระวังซึ่ง เราจะต้องใช้มาตรการเข้มขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยตรงนี้จะมีความหมายกับเขามากก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท้ายที่สุดนี้ การกระทำของท่านที่ ท่านได้มอบ กรมธรรม์ถึง เจ็ดหมื่น กรมธรรม์ ให้พวกพวกเรา นะครับที่ ดูแล ผู้ป่วยเฝ้าระวัง โควิด สิบเก้า เนี่ย มันส่งเมสเสจอย่างหนึ่งให้พวกเราเห็นว่าท่านยังมีความมั่นใจใน การทำงานของพวกเรา เพราะว่าถ้าท่านไม่มั่นใจเนี่ย ท่านคงไม่ปล่อยกรมธรรม์ออกมาใช่ไหมครับอย่างเหมือนผมตอนนี้พออายุเกินห้าสิบผมไปประกันชีวิตเนี่ยยากมากเลยนะครับเขาเขา เขาจะต้องจับไปตรวจ เยอะแยะมากกว่าคนอื่นทั่วไปผมพยายามจะซื้อประกันชีวิตให้คุณพ่อผมอายุแปดสิบไม่มีใครขายแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่เนี่ยท่านพร้อมใจกันมานะครับเรียกว่าแทบจะทุกบริษัทในประเทศไทยแล้วแล้วท่านมอบกรมธรรม์สิ่งเหล่านี้ให้กับเราเนี่ยนี่นี่คือข้อความที่เป็นกำลังใจกับพวกคนทำงานไม่ใช่ในเรื่องของจำนวนเงินนะครับแต่เป็นเรื่องของความ เชื่อมั่นที่ท่านมีต่อพวกเราเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ย ต้องต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับด้วยความเคารพแล้วก็ชื่นชมนะครับก็ขอให้ ทุกท่านที่ได้มีจิตกุศล มาช่วยเหลือประเทศประเทศไทยในยาม ที่เราจะต้องต่อสู้กับสถานการณ์โรคระบาดในวันนี้เนี่ยขอให้กิจการของท่านได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ขอให้ท่านและครอบครัวพนักงานนะครับ ผู้ที่บุคคลเป็นที่รักของท่านทุกคนเนี่ยจงได้มีสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงแคล้วคลาดจากทุกๆสิ่งที่ ท่านไม่พึงประสงค์นะครับแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่เฉพาะโควิดอย่างเดียวทุกทุกทุกโรคนะครับเราต้องชนะงานนี้ ไม่มี option สำหรับการพ่ายแพ้โควิดเลยต้องชนะอย่างเดียว Failure failure is not option is not an option นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆเป็นกำลังใจอย่างมากสำหรับพวกกระผมก็ขอให้ทุกท่านได้ ได้ ได้ ปลอดภัยแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองทั่วกันครับขอบพระคุณครับ
ไกลไกลเล่นเลยเล่นเลย
ถ่ายด้วยกันเลยครับ เยอะๆดิคนเยอะๆดิ
มอง
เชิญนี้เลยครับสองแถวก็ได้ครับ
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม อีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณครับ
ส่งเป็น รถไฟ
คนไทย
เป็นกำลังใจ
<laughs> ทำหน้า รับหน้า